สี่แยกเมืองมีนครับ เรากำลังจะเข้าสู่ถนนรามอินทราขาเข้าครับ แนวเสาของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ เบี่ยงมาอยู่ด้านทิศใต้ครับ ก็หล่อเสาเสร็จแล้วครับ ติดตั้งหัวเสาเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ OLA Channel พามาดู ความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญไปจนถึงสถานีบางชันนะครับ ถนนรามอินทราขาเข้าครับ นี่คือสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ อยู่ไม่ไกลจากแยกเมืองมีนเท่าไหร่นะครับ ประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรครับ วางคานทางวิ่งได้ยาวเหยียดเลยครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ รามอินทรา แปดสิบหก กำลังติดตั้งแผงทางเดินระหว่างคานทางวิ่งเลยครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับสถานีบางชันครับติดตั้ง cross beam คาน cross beam ของเสาสถานีครบทั้งสี่ต้นแล้วครับ แล้วก็มีการเริ่มวางคานแบบแนวยาวครับ I-girder แล้วครับ รามอินทราหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบห้าครับบริเวณสถานีบางชันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกด้านหนึ่งครับฝั่งรามอินทราขาออกครับ คลองบางชันครับ กลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งรามอินทราขาออกครับ รามอินทราหนึ่งร้อยเจ็ดครับ ส่วนนี้เสาเหมือนกับยังไม่ขึ้นประมาณหลายต้นอยู่ครับ สะพานข้ามคลองบางชันครับ คลองบางชันนะครับ เป็นรอยต่อของเขตคันนายาวกับเขต มีนบุรีครับ ถนนพญาสุเรนครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ บริเวณนี้ก็มีการวางคานทางวิ่งได้หลายช่วงเสาแล้วครับ รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ แล้วก็ถัดไปก็รามอินทราหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปดครับ ก็จะเป็นบริเวณสถานีบางชันครับ สถานีบางชันมีการ คาน cross beam ชั้นชานชาลาชั้นสถานีเรียบร้อยครับ แล้วก็เริ่มติดตั้งคาน I-girder แล้วครับ รามอินทราหนึ่งร้อยสิบห้าครับ บริเวณนี้ครับ รับชมกันยาวๆไปจนถึง สี่แยกเมืองมีนนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณถนนรามอินทราช่วงนี้ครับ ก็มีพื้นที่ว่างเปล่าแปลงใหญ่ๆค่อนข้างเยอะครับ น่าจะได้รับการพัฒนา ในเร็วๆนี้ครับ มีที่ดินแปลงใหญ่ๆอยู่ทั้งด้านซ้ายและขวาของแนวถนนเลยครับ คอนโดบ้านจัดสรรอาคารพาณิชย์นะครับ น่าจะผุดขึ้นเรื่อยๆครับ รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ช่วงก่อนถึงสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ นี่คือบริเวณสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ มีการเริ่มวางคาน I-girder แล้วครับ คาน cross beam ชั้นชานชาลาชั้นสถานีเรียบร้อยแล้วครับ รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับถัดมาอีกประมาณไม่ถึงร้อยเมตรก็จะเป็น ประตูของโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับบริเวณนี้เลยครับณจุดนี้เองครับที่แนวทางวิ่งจะเป็นเสาคู่แล้วครับเบี่ยงไปทางด้าน ทิศใต้ของแยกเมืองมีนนะครับ ทิศใต้ของแยกเมืองมีนก็คือฝั่งขวานะครับ ส่วน OLA Channel ก็ขออนุญาตเลี้ยวซ้ายครับเข้าถนนสุวินทวงศ์ครับ รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ก็คือบริเวณแยก เมืองมีนเลยครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับพามาชมความคืบหน้าครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วง สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญแล้วก็สถานีบางชันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ไหนๆก็มาทางนี้แล้วครับรับชมกันต่อก็ได้ครับ ถนนสุวินทวงศ์ครับ ย่านการค้าพาณิชย์อีกโซนหนึ่งของเขตมีนบุรีนะครับ รับชมกันต่อดีกว่านะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยมาย่านนี้ก็จะได้เห็น สภาพถนนหนทางอาคารบ้านเรือนห้างร้านต่างๆในย่านนี้ครับ ถนนก็กว้างขวางดีครับมีบิ๊กซีด้วยครับ ด้านซ้ายครับ แยกด้านซ้ายนี่คือถ้าเลี้ยวไปก็เป็นถนนหทัยราษฎร์นะครับ โซนนี้จะมีรถเทรลเลอร์วิ่งค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่ามันเป็นช่วง เชื่อมต่อ ฝั่งลำลูกกามาทางด้านลาดกระบังครับ จะผ่านเส้นนี้ครับ ส่วน ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับถนนสามวาครับ ทำเสร็จใหม่ๆเลยครับผมมองเข้าไปครับ ถนนค่อนข้างสวยเลยครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ